โอ้ย มันหยังมางามใบงามบอด ดอกแมกโนเลียพุ้นโล กิ๋นได้ตวยนะนี่นะ หอมๆ เหมือนดอกข่า น่ะ หอมอ่อนๆ กลิ่นเหมือนดอกข่าเลย กิ๋นมาละ งามก่อ สีชมพู เหมือนต้นหลังบ้านเฮาเลย แต่ต้นนี้ใหญ่มาก แหมสองติ๊ดก็ร่วงโรยหมดแล้วนะนี่นะ มันจะอยู่เมินนะ เดือนเมษาก็บ่มีแล้วเด้อเนี่ย ยิ่งบานต๋อนนี้ซ้ำไห้แหมสองติ๊ดนี่ร่วงหมดนะ นั่นจะเหมือนดอกไฮเดรนเยียนะ ฮอร์เทนเซียไฮเดรนเยียนี่อยู่เมินแต่ แต่ดอกนี่ประมาณเดือนนึ่งอะ เดือนนึ่งก็เต็มตี้ละดอกเนี่ย ดู แมกโนเลียเจ้า แมกโนเลียต้นเดิมเพิ่มเติมคือเบ่งบานขนาดต๋อนนี้ พอโอ้ เดี๋ยวก่อน ได้ไปเก็บมากิ๋นกับน้ำพริกงามกัน วันนั้นเหมาะใบเหมาะเงา